พี่คิวอยู่ข้างล่างโน่นเลยอะ
ห้ามโกง
แต่ห้ามบอกอ้องหลายครั้ง
เออห้ามโกงหน่อยหยิบมาแข่งก็เลย
อื้อหือ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ดิ อร่อย
หืมของน้องนะ
อืมเปรี้ยว
อย่าอย่าแย่งกินหมดนะ ตั้งแต่แผ่นๆพี่ยังกินหมดเลย
พี่คิวมาแล้ว
อือฮึ
เห็นตัวพี่คิว
อะไร
เห็นหัวพี่คิวแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไงพี่คิว พี่คิวตกลงไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว
น้องอุตส่าห์หาที่เนียนได้
ป้งอุโน่
เออแล้วน้องเป็นใช่ปะ
ใช่
ไป ไป อุ้ยเจ็บ
อุโน่ไปนับข้างนอก
เจ็บนิดเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เฮ้ยอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบ
อย่าพึ่ง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
บอกเลยแอบโคตรเนียน หาได้เลย น้องไม่ต้องนับ
ต้องนับเลยไง
อืม บอกเลยไม่มีใครสามารถหาโน่เจอแน่นอน
เมื่อกี้น้อยเห็นชื่อใครบางคน อยู่บนต้นไม้
อุโน่โกงอุโน่แอบข้างนอก
น้องเห็นชื่อใครอยู่บนต้นไม้ ใช่สองปาดิเวอร์ไหม
เมื่อกี้เหมือนเห็นชื่อ สอมปาดิเวอร์ อะไร โอ้โหเป่าลูกโป่ง โอ้ยแตกแล้วนั่น
ไอ้ลองเป่าใหม่ดิ
เป่า
ทำอะไร
ไหน เป่า เป่า
เป่าใหม่ดิพี่คิวเป่าใหม่
จะอัดคลิปทำไม
เจอ
ถ้าอัดไม่เป่า
โอเค
วางกล้อง
เป่า
แตกดังโบ๊ะ
จบแต่
น้องน้องเจอพี่คิวยัง
ยังเลย กินใส่ไหม ใส่ไหมเป่าลูกโป่งได้เหรอ แต่น้องเผลอกลืนอ่ะ
อืม มันเป่าได้ มันกลืนได้ ไม่มีใครหาพี่เจอแน่นอน ครั้งนี้น้องเปลี่ยนที่แล้วตอนเนี้ยน้องเปลี่ยนที่อยู่ ไม่สนใจอ่ะ เอ้ยเอ้ยไม่สน จะไปกดสนใจทำไม เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อุโน่ออกเกมทำไม
ก็ เดี๋ยวน้องเข้ามาใหม่
ไอ้โต้งไปหาที่ไหน
พี่เข้าแล้ว
บอกเลยพี่โคตรเนียนอ่ะโตไม่เจอ
น้องจะเข้าบ้านแล้ว
ในเกมมันไม่ย่อให้โน่ด้วยแต่ดีนะโน่ย่อทัน ที่น้องจะเห็น
น้องจะลงไปข้างล่างชั้นใต้ดินแล้ว
อย่าลง อย่า อย่านะ อย่า อย่า ไม่ น้องลงมาแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไม่น้องลงมาแล้ว โดนล่อ
พี่โคตรเนียนนะบอกเลยเนียนกว่าอุโน่อีก
ตรงไหน
แต่อุโน่มันโกงเว้ยออโต้ มันแอบข้างนอกพี่แอบข้างใน
โน่ก็แอบข้างในแล้วโน่เปลี่ยนที่
โม้จริง
ข้างในบ้าน
ต้องบอก เห็นไหม
เอา นึกว่าหมด
ฟองบีคิว
ไหน
ไม่เห็นเลย
นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย ซอมป้าดีวะ
อวดพี่โผล่ไหมเมื่อกี้
เออ
ถ้าเกิดไม่โผล่เห็นนะ
ไม่เห็นดิ
โถ่เอ้ย
ออกมาเออ
พลาดเลยพลาดเลย เนียนไหม
เนียนดิ
นี่เดี๋ยวพี่เอาตัวตามเอาตัวตาม
บอกเลย
โอ้โหแอบตรงนี้แม่ เอาเอาเอา
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
แล้วบอกขอโทษขอโทษ นี่
ขอโทษ
อืมอืมอืม
เมื่อกี้สายฟ้าไมครับ
รถจะขึ้นเอ้ย อย่าตีสิเฮ้ย
อืม ลูกพ่ออ๋อมาก็มา
รถจะขึ้นไปบนต้นไม้
ไม่รู้ทำไม่เจอเปล่า
ดูนะ
โนแปะเลย ไปไม่เจอ
อย่านะทั้งหมด มันขาดตัว
ว่าน้องหาไม่เจอ
ไปเพชร
เดี๋ยวโน้ตลงไปแปะให้ดู
หัวข้าวเหรอ ไปถัง ถัง
โอเค
เฮ้ยอย่าตี
เอาไม่อยาก
อย่าตี
ไม่อยากไปถึงที่เร็วๆไง
ไปพ่อ อาศัยคนอื่น
แต่ก็ไม่เจอ
เออมาแล้วมาแล้ว
เล็กเล็กเล็ก
แปะ
พอแล้ว
แปะก่อนแปะก่อนแปะก่อน
โป้ง น้องพูดว่า
โอ้ย
ก็น้องพูดว่านี่แน่เนี่ย
ไม่ นั่งเลยนะ
นี่แน่แบบนี้
น้องป้องกัน
อันนี้ถูก
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ
แป๊บนึงนะ อืม ไปให้พี่เพชรมั่งลูก
พี่คิว
เอ้ย พี่คิวพี่คิว โอ้
เรียบร้อยน้องแพ้
ไม่ไม่น้อง
อืม อืม
ป้องกัน น้องป้องกัน
อืม
อะไรล่ะ ก็แพ้
ป้องพี่ก่อน แล้วพี่อยู่นะ
มั่วอะไรก็เห็นที่แปะก่อน
ไม่ใช่
เล่นที่ไหนวะเล่นในเกมเหรอ
อืม
อืม
มามา
งั้นโนงั้นพี่เป็นแล้วถ้าเกิดพี่เจอออโต้ออโต้อย่าร้อง อันนี้แอบเลย
อืม
เอาลงไม่แอบดีกว่า
อืม
ถ้าเจอแล้วไงยิงทิ้งเลย
แอบเสร็จแล้ว
ตีเลย
น้องยังไม่เสร็จ เฮ้
อะไร
คงงงแงจังวะโต้ เดี๋ยวก็ไม่มีคนเล่นด้วยหรอก
ไม่ยังไม่ทันเห็นเลยหมูติดยัง
ไอ้ ไอ้ ไอ้ทั้งวัน
ติดยัง
อ้าว
แอบนานจังวะ
ไอ้
พี่คิวน้องโกงน้องแอบนอกบ้านโน่เห็นอยู่ใกล้ๆโน่เลยเนี่ย
อ่ะ
พร้อมยัง ไม่รู้ว่าพี่หา
ให้เปิดแอร์
เออยังไม่ทันเจออะไรเลยเฮ้ยแล้ว
ให้เปิด ให้หนูให้เปิดแอร์
ออโต้ไม่ยอมไม่ยอม
เปิดประตูทำไม ปิด
เป็นยัง รู้เยอะนะมึง
ไม่ใช่ได้แน่นอนค่าห้องไม่ได้ ของบ้านเกือบห้าพัน จ่ายไม่ไหวหรอก
อยู่นี่
น้อง น้องแย่แล้ว พี่คิวอยู่ใกล้ๆน้องเลยอะ
ออกมาก
อย่าบอกสิ
เฮ้ยไปบอกมันเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันงงเอง
เนี่ยพี่ก็ชอบบอกชอบบอก เนี่ยพี่ก็เป็นคนที่โกง
ก็พี่เดินมาเจอเอง
อืม
ไม่พี่บอก
มาเดี๋ยวน้องบอกให้พี่คิวอะอยู่ใกล้ๆโน่มากเลย
โป้งออโต้
เกือบโดนป้องแล้วแอนโน่อยู่ข้างหลังพี่คิวถ้าพี่คิวเลี้ยวมาเจอโน่เนี่ย อืม
โดนโทรศัพท์พ่อ
พี่อ่ะชอบขี้บอก
พี่พี่บอกเลย
มันอยู่ใกล้ๆโน่เลย
ไม่เอาไม่เป็น ไม่เป็น
ไม่เป็น
พี่คิวเกือบเจอเจอโน่แล้วพี่คิวอยู่บนหัวโน่เลยเนี่ย
โป้งโน่
หือ
อ้าวมันไม่เป็นก็พี่เป็นคนบอกคนเดียว
งั้นนี่พี่หาใหม่เอาโต๊ะไปแอบ
น่ะ
อันนี้ห้ามพูดอะไรนะ เปล่า
โอเค
แอบเสร็จยัง
ยัง
ยัง
อืม
พี่คิวไม่ต้องนับเฮ้ยอย่า
ตาทำสกินด้วยแม่
อ๋อนึกว่า แล้วน้องจะรู้ไหมล่ะ
มันติดอะ
โนแอบเสร็จแล้ว
แล้วยังไม่เสร็จ
โต้รู้ที่ไหนใช่ไหม
เอามา
ที่เขาใส่ขยะ
นั่นถังขยะเหรอ
เสร็จยังออโต้
ยัง
เมื่อไรจะเสร็จ
กำลังหาที่แอบอยู่ ที่เนียนๆอ่ะ อย่าเพิ่งแอบดูนะ เอ๊ะ
เสร็จยัง เสร็จยัง
ยัง บอกไปแล้วไงว่ายัง
เสร็จยัง
แอบเสร็จแล้ว
อืม
อ้าวน้องมา
ของเทศ
พี่คิว
เออจะนกนก
พี่คิวจะหาใครเจอก่อนคนแรก
มันไงพี่คิวขึ้นมาแล้ว
เออ
น้องไบร์ททำไมเดี๋ยวพี่คิวรู้แต่
อืม
แต่พี่ไม่บอกตาเนี่ย
อืม
น้องไงชื่อพี่คิวโหน้องกับ
อ้าวฮะ
พี่นี่แอบใกล้กันมาก
เออแบบบอกแบบบอก
เหรอ
อืม
น้อง
อุ้ย
ใกล้กันเหรอ
อยู่ข้างหน้าพี่เลยอ่ะพี่คิว
นะ บ้านปู่เย็นนะ เออ ปู่เปิดแอร์ให้
โป้งออโต้
อืม
อ่ะมีแท็บเล็ตป่ะ
สอมไปเวอร์มา
มีแท็บเล็ตไหม
ทำไมน้องต้องเป็นทุกรอบเลยอ่ะ
โป้งโน่
ไม่มี อ่ะเดี๋ยวปู่ซื้อให้
พี่ยังไม่ได้เป็นเลย
ตัวเป็นหมื่นนะ
สอมป้าดีเว้ย
โป้งก่อนพี่โป้งหนา
ใช่
เนี่ย
อืมไหนขอกินเกากล้วยด้วย
แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเป็นเดี๋ยวน้องเป็นเอง
ทำไม
แล้วน้องมั่งดิ
หนูเล่นเกมอยู่
ไม่ได้ มัน
ไม่ได้ไม่ได้เอา
มันเป็นคนละเกม
มันสนุก
ปู่เล่นไม่เป็นเพราะปู่เรียนน้อย นะ
น้องหาที่แอบแบบเอ้ย
หนูอยู่มอะไร
น้อง
มองทำไม
แอบในนี้ไม่ได้อะลูกขุดหลุมฝังตัวเอง
น้องตก น้องไม่ได้ขุดหลุมมัน
ปสี่เล็ก
ต้องอยู่ในบ้านเท่านั้น
มีหลุม
ปสี่
พี่นับ
หนึ่ง สอง
สี่สิบนะ
สาม สี่ ห้า
ออโต้แอบไหน
หก เออ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอ้ย
เนี่ยมีส่วนยุคนหนึ่งแล้ว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายัง
เอ้ย
ลูกสาว
ไม่เห็นอะไรเลย
โกหกทำไมวะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อืม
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 อืม เอ้าหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเหรอ
ต้องอยู่บนต้นไม้กัน
ถ้าน้องแอบแบบพี่คิวก็ดีแล้ว
นะ เล่นแท็บเล็ตโทรศัพท์ เล่นแท็บเล็ตปู่ได้ปะ
อืมบนต้นไม้นี่แหละ
ได้
เอ๊ะเสียง ติ้งดักตัก อืม ทุบต้นไม้นี่เสียงพี่คิว เพราะน้องจะไม่ได้ทุบ แต่พี่คิวจะทุบ แน่นอน อย่างนี้แหละเสียงพี่คิว
นั่นไง
นั่นไงคืออะไร
น้องหมายถึงพี่คิวน้องเห็นพี่คิว
น้องใบให้หน่อยดิ
ไม่มาห้ามใบเด็ดขาด
น้องไม่ใบ้หรอก เอ้ยไอ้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 
ใบให้ว่าน้องแอบอยู่
ใบให้ว่าน้องแอบอยู่ โอเค แบบนี้ก็ดี
อ้าว เอาเอาน้องไอ้ไอ้น้องอันดิลูก
ใบอย่างนี้ก็ได้พี่คิว
น้องไม่ให้ว่าพี่คิวแอบอยู่
ขนม เอวเอาขนมให้น้องอัน ว้า
อืมอืม
อ้าวว้า อ่า
ไอ้เหี้ย
ใครคือยังเจอน้องเลย
โอเค เดี๋ยวซื้อใหม่ เออเดี๋ยวซื้อใหม่
แต่จะเจอพี่คิวก่อน
แค่น้องใบ้สักขนาดนี้พี่คิวก็ต้องอยู่ข้างล่างพี่สิ
เฮ้ย
อี เยอะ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 พังต้นไม้ให้หมดเลย
ต้นไม้ที่น้องอุตส่าห์สร้างไว้
ใครสร้างพี่เป็นคนสร้าง
เออ
เฮ้ยของน้อง
เอา ผิด
กินได้เหมือนกันเลยเป็นเลย
เอ้าเอ้าไอของพี่พี่เพิ่งหยิบมาก่อน
อันนี้ของน้อง
แต่พี่ดูดไปแล้วอันนี้ของพี่เอง
พี่ก็หาน้องไม่เจอนะ
เออ
ฮะ ฮะ ก็นึกว่าอะไรแดงๆดอกป๊อปปี้
เออ เออ โอเค
ฮะชื่อใครแวบๆ อืม
เข้าห้องน้ำ
เอาเอาต้นไม้พังให้หมดเลยแล้วกัน เอ๊ะอะไรฟ้าฟ้า น้ำ
ไม่เจอหรอก
เอ๊ะ อ๋อว่าแล้วอะไรแดงๆขนแกะ อุ้ยได้แอปเปิลมากินด้วย อร่อย กินไก่อีกแล้วกัน
ดอนเบอร์ ดอนเบอร์
อันนี้กินได้ไหม
ดอนเบอร์ดอนเบอร์ดอนเบอร์
กินไม่ได้พี่คิวอันนี้ทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ย ดังลั่น เฮ้ย แล้วปู่ไม่ปิดประตู
Not not it no
หรือว่าเปิดแอร์ เปิดแอร์สบายสบายแอร์วิ่งออก
แปะโน่เลยดีกว่า
ทำไม
น้องไม่บอกว่าน้องอยู่ที่ไหน ขอขนมกินหน่อยนะ
พี่โคตรเนียนนะบอกเลยเพราะว่ายังไงก็หาไม่เจอ
ก็พี่คิวตัวเล็กนี่โน่ขอเปลี่ยน skin แป๊บ
มันเกี่ยวอะไรกับตัวเล็กวะ
ไม่เดี๋ยวโน่เปลี่ยน skin แป๊บมาแปะโน่ได้ เอาจริงด้วย
ทำไมมองทำไม
พี่ดูราคามาปะ
ยัง
อ๋อ
ยังไม่มา นอนอยู่
หมวกอยู่ไหน
พี่คิว
วะ
อืม
เออ
ถ้าเกิดอุโน่ไม่หาพี่จะไปแปะนะ
อืมแปะเลย เอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวเตี้ย เอา ไม่ตัวเตี้ยอยู่ไหนวะพี่คิวถ้าอันเนี้ยตัวเตี้ยไหม
ทำไมพี่
ไหนกดลองลองลองดูเรื่อยๆ
น่าจะ ใส่เสื้อลายนี้แล้วกันเอามา เอ่อ
แปะอุโน่
แปะ
แปะอุโน่ก่อน
แป๊บนึงนะ
ดอนเบ
ยิงฉุบไหม
ดอนเบ
ยิงฉุบฉุบไหมแต่ว่า
ดอนเบ ดอนเบ
เอา skin นี้มาปรับแต่งดิ
อืม
พี่หาน้องให้เจอนะ
เป็น
เออ
โอเคแต่ว่าพี่คิวไปเอาหัวซอมปาร์ตี้เวิร์ดมาจากไหน ตรงไหนอะพี่คิวหาให้โน่หน่อยดิ
เออ
หาให้โน่หน่อย
อะไร
สอมปาร์ตี้เวิร์ดอะ หัวซอมปาร์ตี้เวิร์ดอะ
ยอด
มันต้องเติม
อ๋อ
หื
มันต้องเติม
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
อ๋อตัวตัวตัวเมียมาเจอไอ้ตัวผู้
เนี่ยเพียบ
อืม
สอมปา
เลยเห็นไหม
พ่อเรียกให้มันดีๆสิ
ไหน
แต่อันเนี้ยที่มันขึ้นเป็นเหรียญเนี่ยมันต้องเติม ที่เคยมีหัวเป็ดอะ
เขาบอกว่า
หัวเป็ดไหนวะหาก่อน
สมปาร์ตี้เวิร์ดอยู่ไหนเอ่ย
ตัว
ไม่มี มีใครหาน้องเจอแน่นอน
ซอมปาร์ตี้เวิร์ด
เพราะน้องเป็น น้องบอกแล้วว่าครั้งนี้น้องแอบเนียน
เติมกี่บาทพี่คิว
น่า
ไหนวะหัวเป็ด
เป็นครับ
ที่เคยมีอยู่
เลยสอมปาร์ตี้เวิร์ดมาอย่าง
อ่า
มันมีหัวสปองบ๊อบด้วยนี่เหรอหัวเป็ด
ส่วนส่วนกลัวอูกลัว อูโบอู
ใช้เงิน
กลัวว่าลูกจะร้อน
โนแมวแหละเดี๋ยวโนไปเป็น
ขนมหมด
เอเลียนต่อแล้วกัน
น้ำซื้อ
อย่าเพิ่ง
เอ้ยรีไว
บ้านขายร้อน
มันมีอันฟรีเยอะ
อืม อ๋อ อู
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วหัว
สมปาร์ตี้เวิร์อะ
อ้าว
ว้ายอดอด
อืม แคมทาโร่
เราเล่นเอาชีวิตรอดกันไหม
เราก็เอาชีวิตรอดเลย
เออ
สร้างแมปใหม่เลยเอาชีวิตรอด
สร้าง map บีคิวอ่ะเอา map บีคิว
เอาแบบน้องว่าแบบน้องทำอะไรก็ได้
แมป ไม่ได้เดี๋ยวออโต้เป็น อมตะ
อ่าก็ได้เดี๋ยวเป็นเกมหมดสุด
เออ
ไปโหมดบีคิว
แต่ว่าห้ามเป็น
น้องเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน
ฆ่ามังกรให้จบ เลือกอะไรระหว่างฆ่ามังกรกับหาเพชร
หาเพชรดีกว่าแข่งกันเปล่าหาเพชรกัน
เออ ไม่เอา
เอ้า
เอาเล่นเอาชีวิตรอดดีกว่าเข้าตามน้องมา
แข่งกันหาเพชรดีกว่า
ไม่เอา
ทำไม
จะเอาเล่นเอาชีวิตรอด
ก็แข่งกันหาเพชรมันจะเป็นอะไรเนี่ย
ไม่อยากแข่งอ่ะ
ก็เอาชีวิตรอดไปด้วยหาเพชรไปด้วยแข่งหาเพชรไปด้วยไง
ส่องปลาดิเวอร์
แต่ไม่แข่งนะ
ป้าข้างบ้านทำอะไร
อ้าวเออ
โอเค อะไรว่าใครเป็นป้าข้างบ้านอุ๊ย
ก็พี่เหมือนเป็นป้าข้างบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมเอาไหม
เฮ้ เฮ้ เฮ้แล้วก็มีเกมเลย
เกมไมค์ขาบ้านแพง เกมปอบหรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็เปลี่ยนสกินเป็น เออมาแล้วพี่ พี่ไม่ใช่ป่าละ แล้วน้องอยู่ไหนวะ
ตกน้ำ
เอา พี่คิวอะ
พี่จะไปป่าซากุระข้างหน้าเห็นปะ
หืมไปป่าซากุระเหรอ เออไป
เห็นปะ
เราก็เดินไปเดี๋ยวเราหิวเพราะ
มองเห็นปะ
ที่นี่มันแบบไม่มีตัวอะไรสักตัวเลย มันไม่มีตัวไหนที่มีเนื้อให้เรากินเลย แล้วก็แค่เดินไป แล้วก็วิ่งไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย มนุษย์ เฮ้ยนั่นไงมี ลงไปไหม
ช่วยด้วย
ลงไปกันเถอะ ว้าววุด บีคิวโอ๊ยใต้นี้มี ว้าว อ้าว
จะมาผิดทาง
พี่คิวอะอ้าวน้องตาย ไดมอนด์อะไร น้องโดนไดมอนด์ฆ่าตายไง
เอาก็ซอมบี้น้ำเนี่ย
อ๋อ พายน้ำ เอ้า
เราเอาตัวจะหา
พี่คิวอะ พี่คิวหยุดย่อดิ
พี่ไม่ได้ย่อ
เอ้าไม่ได้ย่อ เอ้าก็ว่าแล้วชื่อพี่คิวหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง เอาแล้วเห็นชื่อน้องด้วย ใต้นั้นน่ะ
น้องเจอเล็ด ไปช่วยด้วย
ไปช่วยน้องก่อน ไปดีกว่า มาตามพี่มา ตามมา นี่
มีตัวอะไรไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้พี่คิว
ตามน้อง
แมงมุมมา พี่คิวเร็ว
มันตามน้องมาแล้ว
หนีแล้วแมงมุมมาแล้ว พี่คิวอะ
จะไปด้วยทน
อะไรพี่จะจุดถ่าน กลัวทำไมแค่แมงมุม
ไปบัดดิ ขอโทษพี่คิวโนตีผิด
อืม
เฮ้ย เรียบร้อยตาย
ดีนะน้องตีมันค่ะ เดี๋ยวน้องจะตีตูดมันเด้ง ถ้าน้องเจอแมงมุมอีกน้องจะตีตูดมันให้เด้ง
พี่จะไปหาสัตว์ที่เจอวัวแล้ว
ไหน
แต่หาสัตว์
จ้องจ้อง
เจอแต่น้องเนี่ย
จ้องจ้องจ้อง
พี่คิวหายอีกแล้ว โอ้ย ก็ว่าแล้วพี่คิวหายไปไหน
มีหลุมอะไรด้วย
โนได้ถ่านมาเป็นจำนวนมาก สิบล้านก้อน ไม่ใช่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่ไปตามพี่คิวก่อน พี่ไปตัดไม้แป๊บ ยังไม่มีไม้สัก สัก อันหนึ่ง ยังไม่มีไม้สักอันเดียวเลยพี่คิว
เราเอาดินมาสร้างบ้านก่อนไหม
ใช่
อยู่ไหนเนี่ย
เอาดินมาสร้างบ้านแบบนุบๆเออไปเล่นในที่นอนดีกว่า
อุ้ยเกือบตาย
ไปโดนอะไรพี่คิวโดนอะไรถึงเกือบตาย อ้าว
คิดว่าโดนแกะฉกมั้ง
พี่คิว ไม่ใช่ตกเลวีน ใช่ไหม
เดี๋ยวเผาขี้กัน
เออว่ะ เดี๋ยวโน่ทำกล่องให้ พี่คิวเดี๋ยวโน่มาทำกล่องนะ
เออ
เดี๋ยวโน่คราฟกล่องก่อน
ไปดินนะ
เราต้องคราฟกล่อง กล่องยังไม่ได้พี่คิว เรียบร้อยพอดีเป๊ะ
พี่คิวเห็นน้องเป็นอะเป็นสตีฟใช่ปะ
ไม่พี่เห็นตัวอะไรไม่รู้
เออแล้วพี่คิวอ่ะ ในนี้พี่คิวเผาเนื้อพี่คิวเนื้อสุกแล้ว
เออ
เนื้อขุกแล้ว
เราเอาชีวิตรอดตรงนี้กันก่อนไหม
อ่ะทีนี้ทีนี้จะต้องบู๊
พี่วางดินทำไม
และพี่อยู่ไหนน่ะยังไม่เห็นเลย
อ่ะ ทีวีมาดิน้อง
อ๋อ
ไม่น้องกินด้วยดิน้องหิวอยู่ เอาพี่คิวแล้วของโน่อะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เล่น พี่จะไม่มีการทีพีอะไรทั้งนั้น มันโกง
พี่คิวแบ่งโน่ด้วยดิ
แบ่งอะไรก็เล่าเองสิ
ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
รู้สึกว่าเราต้องย้ายที่แล้ว
อย่าเพิ่งย้าย
ต้องไปแล้ว
ไม่พี่คิวอย่าเพิ่งไป พี่พี่มาหาพี่ก่อน
มันทีพีไม่ได้ นั่นไงเจอละ
เจอใคร พี่ไง
ใช่
ย้ายแล้วพี่ย้ายที่อยู่แล้วมันอยู่ยากเลย
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อาหารมันไม่มี
บ้านพี่อยู่ไหน